เราจะมีเคล็ดลับยังไงบ้าง ที่จะฟาดตะกร้อให้ทั้งหนักและแรง ไปดูครับ สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel นะครับ เจอกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ กับตะกร้อเทคนิคนะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาเผยเคล็ดลับง่ายๆนะครับของการฟาดตะกร้อให้หนักแล้วก็แรงนะครับ ว่าสาเหตุแบบนี้นะครับมันเกิดจากอะไรทำไมถึงคนอื่นถึงฟาดหนักแล้วก็แรงได้นะครับผมโอเคครับ ก่อนที่จะไปทำการชมนะครับ ก็อย่าลืมให้เพื่อนๆนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะครับ ให้กับคลิปของผมนะครับ แล้วก็ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับผม ก่อนที่จะไปทำการฝึกนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะสร้างรายได้นะครับผมไม่มีทุนนะครับ ไม่มีทุนหรือว่าอยากขายของออนไลน์นะครับ อยากมีสินค้านะครับ เป็นของตัวเองแล้วนำไปโพสต์อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมมีแอปแอปหนึ่งนะครับ ที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆนำไปสร้างรายได้กันนะครับ เวลาอยู่บ้านเฉยๆนะครับทำงานประจำก็ทำได้นะครับ ว่างๆก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับผมโอเคแอปนี้ครับชื่อว่าแอป Youpik นะครับแอป Youpik นะครับเป็นแอปเดียวกับ Lazada นะครับเป็นเครือข่ายเดียวกันกับ Lazada นะครับผมง่ายๆครับเพียงแค่ให้เพื่อนๆนะครับโหลดแอป Youpik มานะครับ อันดับแรกครับให้เราโหลดแอป Youpik มานะครับ พอเราโหลดมาแล้วนะครับแล้วก็ทำการนะครับลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนด้วย LINE หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับผมจากนั้นนะครับ พอเราลงทะเบียนนะครับเสร็จนะครับ เราก็จะทำการใส่รหัสนะครับ เป็นรหัสนะครับ เป็นรหัสคำเชิญนะครับ ผมก็จะขึ้นรหัสคำเชิญของผมให้นะครับผมหลังจากที่เรานะครับใส่รหัสเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดยืนยันนะครับ ก็จะเข้าไปที่หน้าจอนะครับ หน้าจอเกี่ยวกับสินค้านะครับ จะมีนะครับทั้งหน้าหลักแล้วค่าคอมมิชชั่นนะครับ ค่าคอมมิชชั่น แล้วก็เรื่องอื่นๆมากมายนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการนะครับ สร้างรายได้นะครับ พอเพื่อนๆอยู่หน้าจอนะครับ ตรงหน้าหลักแล้วนะครับ คนที่ยังนะครับ ยังไม่เป็น Youpiker นะครับ ก็จะยังสร้างรายได้ไม่ได้นะครับผมยังช็อปได้ปกตินะครับ ยังช็อปได้ตามปกตินะครับผมก็ไปเลื่อนๆดูนะครับ แต่ถ้าอยากนำสินค้าไปโพสต์ขายนะครับ หรือว่าอยากจะช็อปแล้วได้ตังค์คืนนะครับผมแล้วได้ค่าคอมด้วยนะครับผมแชร์ก็ได้ตังค์นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้นะครับผมก็พูดยังไม่ค่อยได้นะครับเพราะผมก็เพิ่งโหลดมาใช้เหมือนกันนะครับ ก็ มันจะมีนะครับ Youpik Choice ให้เลือกนะครับเป็น499นะครับตอนนี้นะครับมีโปรนะครับ ถึงวันที่ 11 เท่านั้นนะครับ499นะครับให้เลือกสินค้านะครับ499นะครับถ้าเพื่อนๆเลือก499แล้วนะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับเป็นช่องสีน้ำเงินครับ499กดเข้าไปนะครับก็จะมีสินค้าให้เลือกราคานะครับให้เพื่อนๆเลือกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกแล้วครับก็ทำการ กดเข้าไปนะครับใส่ที่อยู่เบอร์โทรอะไรเรียบร้อยนะครับชำระเงินเต็มที่นะครับถ้าเพื่อนๆชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น Youpiker ทันทีเลยนะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆเป็น Youpiker นะครับ ราคานะครับก็จะแตกต่างจากคนที่ยังไม่ได้เป็น Youpiker นะครับก็เป็นนักช็อปปกตินะครับแต่เราเป็น Youpiker แล้วนะครับเราก็จะได้ทั้ง พอเราซื้อนะครับซื้อของออนไลน์นะครับซื้อจากแอปเขานะครับเราก็จะได้ ค่าคอมคืนด้วยครับแต่ถ้าเราไปขาย เราก็ได้ ค่าคอมเหมือนเดิมค่าคอมอีกนะครับผมง่ายๆครับลอง พอเพื่อนๆโหลดแอปมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ศึกษานะครับถ้างงตรงไหนก็สามารถเม้นนะครับเม้นมาศึกษานะครับปรึกษาผมได้นะครับผมก็จะมีกลุ่มให้นะครับสำหรับคนที่อยากจะสร้างรายได้นะครับผม ไม่ต้องไปเสียตังค์นะครับ เป็นพันนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์เป็นพันเป็นหมื่นนะครับเพื่อที่จะไป เอาของมาสต็อกหรือมาขายนะครับเพื่อนๆนะครับ โหลดนะครับโหลดรูปในนี้แล้วข้อมูลในนี้นะครับแล้วนำไปโพสต์ในเฟซนะครับ ในเฟซใน IG ในที่ไหนก็ได้นะครับที่เพื่อนคิดว่ามีคนติดตามเพื่อนเยอะนะครับผม และอีกอย่างนะครับถ้าเพื่อนๆแนะนำนะครับ ก็เพื่อนๆก็จะได้ค่าคอมอีกหลายๆอย่างนะครับผม รับรองนะครับ เพื่อนๆสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะครับขอเพื่อนๆอย่าท้อนะครับผมไปฝึกกันว่ามันมีเทคนิค อะไรบ้างที่ทำให้เตะแรงนะครับก่อนอื่นอย่าลืม วอร์มร่างกายก่อนนะครับผมโอเคไปครับ โอเคครับ เทคนิคที่1นะครับอาศัยแรงเหวี่ยงนะครับเดี๋ยวไปชมกัน ดูอีกทีครับ และเทคนิคที่2นะครับ เดี๋ยวจะทำการเทคตัวขึ้นไปก่อนแล้วทำการ บิดสะโพกนะครับให้แรงจากสะโพกนะครับ ไปที่ขา แล้วก็ทำการเหวี่ยงขา ให้หนักนะครับผมโอเคไปชมกันครับ ผมลืมบอกไปว่า มันจะมี2จังหวะนะครับ จังหวะขึ้นเทค แล้วตบนะครับจังหวะขึ้นเทคแล้วตบนะครับ2จังหวะนะครับมันไม่ได้เหวี่ยงนะครับ จังหวะขึ้นไปแล้วก็เตะนะครับมันจะเหมือนชะงักอยู่ประมาณวิ2วินะครับไปชมกันครับ เห็นไหมครับ มันไม่เหวี่ยงไปเลยนะครับ มันจะทำการเทคตัวขึ้นไปก่อนแล้วเตะนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าการเตะลักษณะทั้งสองแบบแบบนี้นะครับมันอยู่ที่ความเคยชินนะครับ มันมีหลายองค์ประกอบนะครับที่จะทำให้เรา ฟาดลูกให้หนักแล้วก็แรงได้นั่นก็คือ จังหวะนะครับ ความเคยชินของจังหวะนะครับเพื่อนๆต้องซ้อมเยอะๆนะครับ มันจะมีจังหวะเหมือนฟุกครับที่บ้านมันเรียกมันฟุก พอเวลาเราเตะ ไปแรงบ้าง หนักบ้าง แล้วก็เบาบ้าง ลูกแป๊กบ้างนะครับ เวลาเราเตะปุ๊บ พอเวลามันโดนเต็มๆนะครับ โคตรหนักครับโคตรหนักนะครับคืออย่างนั้นแหละเขาเรียกว่าเตะหนักจริงนะครับแต่นานๆทีก็จะหนักไม่ใช่เตะหนัก จนเตะหนักตลอดนะครับผม เราต้องฝึกบ่อยๆนะครับผม เอาแรงออกจากเอาแรง ตรงสะโพกนะครับ ใช้แรงตรงสะโพกให้เยอะ นะครับแล้วก็เหวี่ยงขาให้หนัก นะครับพยายามเหยียดปลายเท้าด้วยนะครับ กรณีอย่างนี้นะครับ มันต้องฝึกบ่อยๆนะครับ จังหวะตะกร้อต้องเป๊ะนะครับ ไม่ถึงกับเป๊ะนะครับแต่ก็อยากให้เป๊ะดีกว่านะ จังหวะลูกตะกร้อจังหวะสอดใต้ลูก นะครับองค์ประกอบพวกนี้สำคัญมากนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะ ฟาดตะกร้อให้หนักนะครับแล้วก็อย่าลืมว่า สะโพกสำคัญนะครับ เพราะว่าแรงมาจากสะโพกนะครับก่อนที่จะไปถึงขา นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนะครับ อย่าลืมนะครับ มันฝึกนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ ลูกแรงเกิดจากแรงเหวี่ยง นะครับ แล้วก็แรงสะโพก นะครับไปที่ขา เห็นไหมครับ สะโพกมาขามารับรองหนักแน่ครับผม โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับผม เทคนิคนี้นะครับมันเป็นเทคนิค ความเคยชินดีกว่า มากกว่านะครับ ไม่ได้อยู่ที่ จะมีเทคนิคอะไรมากมายนะครับ มันอยู่ที่ความเคยชินนะครับ การฝึกจังหวะนะครับจังหวะสอดใต้ลูก จังหวะการเตะตะกร้อนะครับแล้วก็พยายาม ขายืดยืดหน่อย นะครับผมโอเคครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมว่าเพื่อนๆอยาก มีอะไรบ้างที่เพื่อนยังทำไม่ได้นะครับก็ไม่เม้นมาเลยนะครับผมมีอะไรที่แบบพอที่จะแนะนำได้ผมก็จะแนะนำไปนะครับอาจจะถูกบ้างผิดบ้างก็ เพื่อนๆก็เม้นมานะครับ ว่าอันไหนมัน ควรที่จะปรับปรุงนะครับก็เม้นมาบอกผมได้นะครับผม โอเคครับบ๊ายบายครับตอนนี้ร้อนมาก เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ